เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาใส่โค้ดเพื่อรับเครื่องรางตัวนี้กันเลยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะครับ และวันนี้เราอยู่กันใน Dead by Daylight ครับ วันนี้นะครับเราจะมาใช้ Konami Code กันนะครับ เพื่อรับเครื่องรางพิเศษของ Dead by Daylight ครับ เครื่องรางคืออะไรนะครับ ใน Dead by Daylight เราสามารถที่จะใส่เครื่องรางเนี่ยเพื่อแต่งตัวตัวละครของเราได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เคยแต่งตัวตัวละครมาก่อน ไม่ยากนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยเข้าไปที่ตัวละครของเรานะฮะ เลือกปรับแต่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันจะมีช่องตรงกลางนะฮะที่เขียนว่าเครื่องรางนะครับ ให้คลิกลงไปเลยนะครับ พอกดเข้ามาก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าเรามีเครื่องรางอยู่หลายแบบเลยนะครับ วิธีใช้ก็แค่ กดคลิกเท่านั้นนะครับ ก็เป็นการกดใส่เครื่องรางแล้วนะครับ มันก็จะมาโผล่ตรงตัวละครนะครับ ตรงเอวนะฮะใส่สวยๆนะครับ ก็ใช้วิ่งหนีฆาตกรนะครับ เวลาจูนะครับ ใส่ให้มันดูสวยๆนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นของสะสมอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ชอบแต่งตัวตัวละครนะครับ ตอนนี้นะฮะทาง Dead by Daylight เนี่ยก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับ ให้เพื่อนๆกดสูตร Konami Code นะครับ เพื่อได้รับเครื่องรางพิเศษในช่วงนี้นะฮะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อ ดี แอล ซี Silent Hill มานะครับ ก็สามารถที่จะไปกดกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปใส่สูตร Konami Code กันเลยดีกว่านะครับ วิธีการใส่สูตรไม่ยากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆย้อนกลับมาที่ล็อบบี้นะครับ ก็คือหน้านี้เลยนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆกดใส่สูตร Konami Code ลงไปนะครับ สูตร Konami Code คืออะไรนะครับ นี่นะครับขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ สูตร Konami Code ก็คือขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Start นั่นเองครับ แต่สำหรับ พี ซี นะฮะเขาก็เปลี่ยนเป็นขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา คลิกเมาส์ขวา คลิกเมาส์ซ้าย แล้วก็กด Enter แทนครับ ถ้าเพื่อนๆอยู่หน้าจอล็อบบี้แบบนี้แล้ว กดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆกดติดเมื่อไหร่นะครับ เสียงเพลงของ Silent Hill จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แทนนะครับ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆกดสูตรติดแล้วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับเข้าไปดูในห้องแต่งตัวของเรานะครับ ว่าเจ้าเครื่องรางจะมาหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กดติดแล้วนะครับ ย้อนกลับมาดูที่ห้องแต่งตัวเลยนะฮะ ปรับแต่งนะครับ หลังจากนั้นให้เข้าที่เครื่องรางนะฮะ นี่นะฮะได้มาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ Vic Viper นะครับ ซึ่งเป็นของที่ระลึกจากเกมกาดิอุสนะครับ เป็นเครื่องรางนะฮะ สามารถที่จะกดใส่ได้เลยนะครับ เจ้าเครื่องรางก็จะมาห้อยน่ารักน่ารักแบบนี้นะฮะตะมุตะมิอย่างนี้ตรงเอวนะครับ เวลาวิ่งเนี่ยก็จะให้ดูสวยๆนะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆถามว่าใส่แล้วบินได้หรือเปล่า ใส่แล้วบินไม่ได้นะ ยังวิ่งหนีฆาตกรเหมือนเดิมนะครับ แต่นะครับเผื่อวิ่งหนีฆาตกรนะครับ ฆาตกรจะได้ปราณีเราบ้างนะครับ เพราะว่าเห็นว่าน่ารักนะ ซึ่งจริงๆ ปราณีไหมก็ไม่นะ อาจจะโดนตบหนักกว่าเดิมนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สงสัยว่าเจ้า Vic Viper นะครับมายังไงนะฮะแล้วก็เจ้าสูตร Konami Code เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับ Dead by Daylight ยังไงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าทาง Dead by Daylight เนี่ยแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณคาซูฮิสะฮาชิโมโตะนั่นเองครับซึ่งคุณคาซูฮิสะฮาชิโมโตะเนี่ยก็เป็นคนคิดสูตรขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Start ขึ้นมานะครับเพื่อใช้ในการ test เกม Gradius ครับแล้วเจ้าสูตรนี้นะครับก็เลยถูกนำไปใช้ในหลาย ๆ เกมของโคนามินะครับแต่ว่าเกมที่ดังที่สุดนะฮะทำให้คนรู้จักสูตรนี้มากที่สุด ก็น่าจะเป็นเกม Contra นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆใส่สูตรนี้ลงไปในเกม Contra นะครับนั่นก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับตัวละครเพิ่มถึง สามสิบ ตัวด้วยกันเลยทีเดียวครับทำให้หลายๆคนนะครับเรียกสูตรนี้ว่า Contra Code เลยก็ว่าได้นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเจ้าสูตรนี้เนี่ยถูกใช้ครั้งแรกในเกม Gradius นะครับก็เลยทำให้ Dead by Daylight นะครับแจกเครื่องราง Vic Viper จากเกม Gradius ซึ่งเป็นเกมแรกที่ใช้สูตรนี้ครับแล้วก็เพื่อเป็นการระลึกถึงการจากไปของคุณคาซุฮิสะฮาชิโมโตะนะครับคนที่คิดสูตรในตำนานนะฮะอย่างโคนามิโค้ดครับครับก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆไปลองกดสูตรนี้ดูนะครับที่หน้าจอล็อบบี้นะครับเพื่อรับเครื่องราง Vic Viper นะครับจากเกม Gradius มาใส่เล่นๆกันนะฮะส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ใน Dead by Daylight แน่นอนครับส่วนยังไงวันนี้สวัสดีครับ